สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Roblox map ปลาฉลามกันค่ะ
กับใครบ้างคะ
กับกับพี่มาวินช่องน้องมาวิน Channel ค่ะแล้วก็พี่เซน
โอเค พี่เซนซ่าจาก เอฟ ซี Mobile ใช่ไหมคะ
ใช่เอ้าแม่อยู่คนละเรือ
มาเล่นด้วย เอาเหรอ โอเค ไปลุย
อุ้ย เรือพี่มาวินเท่มากๆ
โอ้อย่างนี้ต้องมีสปอนเซอร์อัพอัปเกรดเรือ
สปอนเซอร์ ข้างๆไงลูกข้างๆอะลูก
ตอนตอนตอนนี้ไม่ได้อยู่ข้างๆแล้วครับกินข้าวอยู่
อ๋อ สปอนเซอร์หาย
พี่มาวินอย่าพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งก่อน
เฮ้ยออร์แกนออร์แกนออร์แกนขับ
ทำไม แกนทำไมเรือแม่
แม่
ไหม
กากาก
พึ่ง พี่มาวินพูดอะไรนะ
อะไรนะ
ออออร์แกนจะขับไหมเพราะเพราะว่าพี่มีบาซูก้าไงเดี๋ยวพี่ยิงให้
ได้ โอ้ย
แกแล้วทำไมเรือแม่ทำไมดูกากาก
ก็ก็แม่ไม่ได้เข้าร่วมในไอเนี่ย
เรือใบโอ้ออร์แกนเปิดไฟรถหน่อยเปิดไฟเอ้ยเปิดไฟเรือหน่อยโอเค
แล้วจะยิงยังไงเอ่ย ยิงยังไงเอ่ย
แม่มีปืนอยู่ หนูไปหาปลาฉลามอยู่ไหนเอ่ย
เขายิงไปฉลามกันเราไม่หาไม่เจอ
โอ้ยหมุนเรือขับเรือไม่เป็น
แล้วเราจะยิงตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
เราจะรู้ได้ไงว่าปลาฉลามอยู่ตรงไหน ตึง
เนี่ยมันมีคนตายนะแต่ไม่รู้ว่าฉลามมันอยู่ไหน
ฉลามอยู่ไหนอะ
นี่เป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอโอเคเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแล้วพี่จะปีนบันไดขึ้นไปก่อนเออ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 โอเคไปเลยฉลามอยู่ไหนเนี่ยเขายิงกันตรงไหน
เอ้ยแม่เห็นเรือออร์แกนแล้วเนี่ย ใช่ไหมขาวๆเนี่ย
ขาวๆใหญ่ๆ
ใช่
เอ้ยไม่เอออยู่อยู่ไหนอะ
แล้วทำไมเรือแม่ไม่วิ่งเลยล่ะ
แม่ต้องแม่คือแม่
เฮ้ยได้ยินเสียงฉลามพี่ได้ยินเสียงฉลาม
อยู่ไหนเอ่ยฮะ
ออร์แกนสวยแน่ฉลามมาเรือแล้ว
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
พี่ได้ยินเสียงนี่มันเอฟเฟกต์เวลาฉลามมามันจะได้ยินเสียงนี้
พี่เอาวินมาขับดีกว่า
เออเออเอาออร์แกนมีล่วงออร์แกนโอ้ยโอ้ยตายแน่ตายแน่
เรือมันไปเองอะทำไมเรือมันไปเอง
โอ้รอดอยู่ฉลามอยู่ไหนนะทำไมไม่เจอ
พี่มาวินขับดีกว่าหนูขอนั่ง
แล้วทำไมเรือแม่ไม่เห็นวิ่งเลยอะแกน
แม่คือแม่ต้องนั่งนั่งขับแล้วแม่แม่
ได้
ทำไงอะคะ
แม่นั่งตรงนี้แล้วแม่ก็เดินเรืออ่ะพี่
อ๋อ เรือแม่แบบ
ฉลามอยู่ไหนเออ
พี่เซนบอกว่าเดี๋ยวขึ้นรถผมไหมครับ
เรือไม่ใช่เหรอ
ก็เรือไง
แต่ออร์แกนพูดว่ารถ
อ๋อโอเค
เฮ้ยนี่ไงเหมือนเหมือนเจอนักเกียวแล้วหรือเปล่านักเกียวบอกว่าเรือกากากเออเสียงฉลาม
เรือเรือ
<laughs> เล่นกัน
อยู่ไหนนะไม่ใช่อะ
แล้วพิมพ์ทำไมมันไม่ enter อ่ะ อ๋อ นี่ไง
อุ๊ยเสียงเรือเอ้ยไม่ใช่เสียงหลามเอ้ยหลามหลามหลาม
เอ้ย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 เฮ้ยเพื่อนชนเรือด้วย
ออแกรอดเปล่าพี่รอด
รอดรอดรอด
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาหมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเรียกฉลามเป็นหมาเฉยเลยอะเอ้ยอ้าวพี่พี่ไม่ตาย
ไอ้ ก็ไม่ตายเหมือนกัน
อ้าวอ้าวตายแล้วเมื่อกี้พี่ขาขาดเฉยๆแล้วก็ตายฉลามซ้ำศพโลฉลามซ้ำศพ
อ๋อถ้าเราพูดว่าเรือกากไม่ได้ มันจะแฮชแท็กแฮชแท็กปิดบาร์ไว้
มันดูออร์แกนไม่ได้แต่ว่าดูฉลามได้
ทำไมแม่สบายสบายอ่ะ
เดี๋ยวพี่บอกออร์แกนตายยัง
ยัง ยิงหลามอยู่
ออร์แกนอยู่เรือไหนอะ
ฮะ
ออร์แกนอยู่เรือไหน
ดำน้ำอยู่
แกแล้วแม่จะ
ระวังเด้อ
ตรงไหนต่อเนี่ยมีวิธีอะ
ตอนนี้ฉลามอยู่ตรงเศษเรือเรา
นี่ไง เจอแล้ว เฮ้ยเอ้ยตายแล้ว
ออร์แกนตายแน่ เรียบร้อยโอ้ย
แกนทำให้แม่หน่อยอันไหนอะมันทำไงอะ
เฮ้ย เอ้า แล้วทำไมเรือแม่มาเดินเอง
ไม่รู้อะงง
ออร์แกน
ฮะ
เอฟ ซี ออร์แกนถามว่าออร์แกนจะไปอยู่เรือ เอฟ ซี หรือว่าจะอยู่เรือพี่
อยู่เรือพี่
เกียวรอด
เออ แม่อยู่เฉยๆของแม่นะไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไงต่ออย่างนี้ทำไง
งั้นงั้นนักเกลงั้นนักเกลอยู่ เอฟ ซี อยู่กับ เอฟ ซี ออร์แกนแล้วออร์แกนอยู่กับพี่แล้วกัน
ใช่ใช่ก็คุยไว้แล้วว่าเดี๋ยวอยู่กับ เอฟ ซี อยู่กับพี่เซนเอง แต่ประเด็นคือแม่จะขึ้นเรือยังไงเอ่ยแกนทำให้แม่หน่อยค่ะ จะไปขึ้นเรือพี่ เอฟ ซี ยังไง
แม่คือเดี๋ยวมันจะมีขึ้น
เหรอ
เดี๋ยวมันจะมีขึ้นเองแล้วแม่
น้องมาวินเขาเรียกแล้วน้องมาวิน
นักเกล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 โอ้โหตาย
ไม่ใช่
นึกว่าพี่เซนเป็นเพราะมันมีตัวแซด
อืม แล้วยังไงนะแกนได้
เดี๋ยวจะเชิญออร์แกนขึ้นเรือ
แกนทำให้คุณแม่หน่อยค่ะจะขึ้นรถเครือเรือพี่เซนตรงไหนอะ
เดี๋ยวนะ เอฟ ซี ออร์แกนเป็นฉลามนะเพราะว่ามันชื่อแดงอะ
ฮะเหรอ
นั่นไงแล้วพิมพ์ว่าเตรียมตัวเลยครับ
โอเค
เอาจริงดิ
เฮ้ย พี่มาวินเชิญแม่หน่อย
แล้ว
พี่มาวินเชิญแม่หน่อย
เชิญยังไงอะ
นะนักเกลนักเกลนักเกลรีบกดนักเกลโอเค
โอเคมาแล้วมาแล้ว
เออเมื่อกี้เรือไม่ไหวอะเมื่อกี้เรืออะไรก็ไม่รู้เรือแตกแน่เอาแล้ว
ทุกคน นักเกลนักเกล
ฮะ
ผมรู้ที่ลับผมมีที่ลับหนึ่งที่ฉลามจะไม่
คือ
เอาแล้วทำไมแม่ตกอะแกนทำไงอะ
ค่อยรู้พวกเรา
แม่แม่ขึ้นมา
แม่ตกทำไงอะแกน
แม่
เร็ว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 
แกนแม่ตกอะ
แม่ขึ้นเรือ
แม่ตกอะทำไงอะ
เร็วเร็ว ขึ้นขึ้นมาหรือยังนักเกียวเร็วนักเกียว
แกทำให้แม่หน่อย เอา
แม่มานี่แม่
แล้วไป
ได้แล้วได้แล้ว
แม่มาอ้ายแม่
เอาเอาทำทำให้แม่หน่อย
เอ้า
อย่าพึ่งนะพี่มาวินพี่มาวินพี่มาวิน
พี่มาวินอย่าเพิ่งนะให้เอาแกนทำอยู่ ให้เอาแกนทำให้อยู่
ทำไมมันเดินไม่ได้ตัวแม่อะ
ไม่รู้แม่ก็งงเหมือนกัน
ตัวแม่มันเดินไม่ได
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขับเดี๋ยวขับเรือไป
้
ขับขับเรือไปแล้วขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมมันเป็นไรอะมันเดินไม่ได้
เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ไหลไปเองอะ
ได้แล้ว
เนี่ยมันมันเนี่ยมันหล่นน่ะแม่เอ้ย
เนี่ยมันหล่นอะ
มันหล่นน่ะ
ทำไงอะ
แป๊บนึงนะพี่มาวินอย่าเพิ่งไปนะ
ได้แล้ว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 
คือมันหล่นอีกแล้วอะ
มันมันไม่นิ่งอะมันพอมันขึ้นแล้วมันก็ร่วงอะทำไงอะ
<laughs> แม่บั๊กอะ
มันมัน
บั๊กปะ
มันกระโดดให้เองเหรอ
เหมือนมันบั๊กอะ
ไม่คือคือมันเป็นอย่างเงี้ยคือคือมันขึ้นไม่ได้คือเดินแล้วแต่ว่ามันมันไม่ไอเนี่ยให้อะ
ได้ละ
เนี่ยมันไหลเดี๋ยวมันไหลร่วงนะเดี๋ยวมันเนี่ยมันเดินลงไปอีกแล้วเห็นไหม
เนี่ย
ตลกอะปล่อยมันปล่อยช่าง
<laughs> ไม่เป็นไรถ้าแม่โดนก็ช่างมัน
ช่างมัน
ฉลามมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นไงพี่เซนนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไง เรียบร้อย นั่นไงเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ๊ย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 อยาอยาอยา
เรียบร้อยตาย
อยาอยา
แกแล้วดูแม่เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้าพี่รอดเฉย
หนูตายแล้ว
เอาแกนตายยัง
ตายแล้ว
โอเคพี่รอด
อ้าวแล้วทำไมพี่เซนมาอยู่ตรงเนี้ยหรือพี่หรือฉลามตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า มันมันฉลามตอนนี้ยังรอดอยู่แต่ว่ามันจะบังคับมัน
ของแม่มันบั๊กหรือเปล่าอะทำไมแม่ไม่ตายอะ
อะไรนะ
พี่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า ฉลามอ่ะมันยังไม่ตายแต่ว่าไอ้นี่คือฉลามมันมันไม่ได้วับเป็นฉลามเลย
แกนดุนแม่ลอยน้ำได้ด้วย
ที่
ใช่ใช่มันก็เลย
ที่เห็นเอฟซีออร์แกนบังคับอยู่ตอนนี้ก็คือ เอฟ ซี ออร์แกนอ่ะกำลังบังคับฉลามอยู่แล้วมันเดินให้ในเกมไง
อ๋อ
เฮ้ยพี่เซนพี่เซนกำลังจะฆ่าแม่ แต่มันเหมือนบั๊กอะฆ่าไม่ได้อะ
เอ้านักเกียวยังไม่ได้ตายเหรอ
เออเนี่ยแม่นาเกนาเกลอยู่ในน้ำเนี่ย
อุ้ย
กระโดดป่อมแปมอยู่เนี่ยไม่ตายด้วย
อุ้ย เอ้ย ของแท้
เนี่ย <laughs> แกแม่ไม่ตายด้วยแม่จะขึ้นฝั่งแล้วนะ
แม่มันขึ้นฝั่งไม่ได้
ทำไมอะ
มันขึ้นไม่ได้
เหรอมันติดอะเหรอ
นักเกียวเล่นโฟแน่เลยอะ
ไม่ใช่มันบั๊กมากกว่าปะ
เฮ้ยแม่เฮ้ยเรือเรือมาอยู่บนฝั่งได้ไงอะแม่พี่มาวินพี่มาวินอยู่ในเกมปะ
เนี่ยแกดูดิแม่ลอยคอเห็นปะเฮ้ยฉลามมาฉลามมาหาแม่แล้วเอ้ยตายสักที <laughs> ตายสักที
เอ้ยแม่แม่แม่เรือบักอะเรือบักอะแม่
แม่ของแม่มันบั๊กแน่เลย
ไม่ใช่เรือเรือนี้ไม่ได้บั๊กคือมันมีอยู่แล้ว มันมันมีอยู่แล้วออร์แกนมันไม่ได้บั๊ก
สงสัยแม่ออกแล้วเข้าใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
มันบั๊ก
โอ้ออร์แกน
เดี๋ยวออกเข้าใหม่
มันติดคุก
ติดเหมือนกัน
เออ
แม่เข้าใหม่เดี๋ยวออกเข้าใหม่
เออออร์แกน
อะไร
เฮ้อง่ายจังแหมพี่เซน เฮ้อง่ายจัง
เฮ้ยฟันละแค้นเลย
วางกระแคนเลย
อิ่ม
อิ่ม
<laughs>
แบทแมนไอ้ยมาวินมาวินพี่มาอะไรจะวางฟันฉลามลงมา
โบนัสลาวปัญฉลามมันเรื่องคืออะไร
ไม่หรอ
ใครจะเป็นฉลาม
พี่เอาไม่ใช่
โอ้โห ใครอะชื่อยาวเกิน
ยาวแค่
พี่มาวินพี่มาวินเชิญหน่อย
โอ้ยอยาก อยากได้เรือเนี้ยไม่มีตังค์
เดี๋ยวแม่ต้องให้พี่เซนเชิญใช่ป่ะ
ใช่
มาเดี๋ยว
พี่มาวินเชิญหน่อย
นับแล้วนะออร์แกนนี่ไง
อ๋อแม่มีเรือของแม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ไม่คือแม่
เรือเป็ดเปล่าเรือเป็ดเปล่า
เออเออ
เอาเรือนี้ดีกว่า
เอาเอามีเรือเป็ดยาวไหม
เอ้ยอันนี้พี่เซนหรือเปล่าน่ะไอ้ศูนย์เจ็ดอ่ะ
เอาเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
ไม่ใช่พี่เซนคนนี้ เอาแม่ไม่ทันอีกแล้ว พี่เซนเขาไม่เชิญ
อ๋อพี่เซนเขาไม่เชิญเออแม่เปลี่ยนเรือแล้วแม่เรือแม่สวยแล้วนะ
ออร์แกนยิงปืนใหญ่ได้นะ
โอเค
เรือแม่น่ารักแล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะยิงได้จริงหรือเปล่า
ยิงไม่ได้แน่เลย
ออร์แกนขับไหมอออร์แกนขับได้ไหม
ขับจริงเหรอ
ได้ได้เพราะพี่จะขึ้นไปข้างบนเนี้ย
โอเค
เพราะข้างบนนี้มีโอกาสตายยากกว่าคนที่ขับ
โอเค
<coughs> อ้าวปีนขึ้นไม่ได้อะไรอยู่ออร์แกน
ฮะ
เหมือนฉลามมันจะเล็งพวกเราหรือเปล่าไม่น่าใช่ออร์แกนยังขับพี่พี่พี่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนฉลามเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ยโอเคเอ้าล่วงออร์แกนยังขับออร์แกน
โอเค
แกนเปิดรถเปิดเรือให้แม่หน่อยให้แม่มัน
เปิด เปิดเรืออะไร
เปิดเรือทำขับไปยังไง
เปิดเรืออะไรแม่มันต้องเดินเข้า
เดินเข้าไปไหน
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
มาแล้ว
แล้วก็จะขับเรือได้
โอ้เอ้าโอ้ย
<laughs>
อ้าวแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อะแกบั๊กอะ
ไม่ได้บั๊กแค่มุมมองเฉยๆ
อืมอืม
อ่ะ
ไปพร้อมแล้ว
คือถ้าเรายิงมันขับไม่ได้ใช่ป่ะเราต้องขับไปก่อนแล้วค่อยยิงกันเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยฉลามเอาแกนเอาแกน
แล้วทำไมมันวิ่งไม่ได้อะแกนทำไง
ฮะ
หยุดเรือเลยหยุดเรือเลยหยุดหยุดเรือเลยพี่เล็งฉลามอยู่ไม่โดนเหรอ
ขับยังไง แกแล้วทำไมมันขับไม่ได้สอนแม่หน่อยดิ
แม่
หึ
แม่ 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 แม่
อะไร
มันเดินอย่างนี้
ไหนอะ
นี่ นี่ โอ้ย
เอ้าเน็ตค้าง
นี่ หีบถูกทิ้ง คืออะไรอ่ะ
เอ้าเน็ตค้าง โอเค
ฮะ
เน็ตพี่ค้างอ่ะ
อ้าว
หลุดเลย เน็ตเข้า ร้อยเหรียญพ่อใช้
อืมเหมือนเหมือนที่บ้านนี่บางทีก็เน็ตไม่ดีหลุดเองก็เองอะไรเอง
อ๋อที่พัน
เฮ้ยแม่
ทำไงเองที่ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ map หน้าเอา map อะไรดีอะแกน เดี๋ยวเอา map map อะไรดี
ก็พี่มาวินบอกไปว่าโต๊ะของคนโกหกไม่ใช่เหรอ
นะเดี๋ยวกำลังเข้า
ไม่เอาเอาเอา map ไอเนี้ยน่ะก่อนน่ะก่อนโต๊ะเอา map อะไรดี
เดี๋ยวก็เดินเองละ
ก่อนโต๊ะเอาเทพเจ้า
เดี๋ยวก็เดินเอง
ไปเทพเจ้า
เย่ เฮโย
เดี๋ยวนะรอรอแป๊บนึง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ทำไมมันนิ่ง
แม่แม่ต้องเดิน
เดินยังไง
ไม่คือแม่ต้องเดินค้าง
อืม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 เนี่ยเหรอ ทำไมมันถอยหลังอะแกน
แม่ก็แม่เดินถอยหลัง เอาพี่เซนมาอยู่เรือหนูเฉยเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
แกนมันไม่เห็นเดินนะข้างหน้าน่ะ
อะไรอ่ะ
แกน
เวลาหมดเวลาแล้วแม่
แกน
โอเค
เปลี่ยน map ไหม
เอาเรือออแกนบ้างเอาเรือออแกน
เอาอีกเอาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยน map นะ
โอเค เอาเรือหนูใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวแม่ไปนะไม่ไม่ไม่เห็นพี่เซนเขาเชิญแม่สักที
แต่มันก็มาขอขึ้นที่สอง มาแล้ว
พี่มาวินเงียบเลย
ขอ โอ้ยสวย
พี่มาวินเป็น
เป็นฉลามซะงั้น เอาแกนเอาแม่ไปด้วย
แป๊บหนึ่งนะ
เอาแม่ไปอยู่ด้วย เอาแม่ไปอยู่ด้วย
อย่างแรกไม่ได้ฆ่าออร์แกนก่อนฆ่า เอฟ ซี ออร์แกนก่อน
แป๊บหนึ่งนะแม่
ไม่ฆ่า เอฟ ซี ออร์แกนก่อนเพราะ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
เอฟ ซีออร์แกนฆ่า
อะไรกดเข้าร่วมอันนี้แม่
อ๋อ แม่นี่แม่แม่แม่ไปอยู่กับพี่พี่เซนไหม
อ้าว แล้วหนูอยู่คนเดียวเหรอ
อ่ะเดี๋ยวหนูอยู่กับแม่ก่อนก็ได้
อะไรวะ
กดเข้าร่วมสิ
ก็เดี๋ยวแม่ไปอยู่กับพี่เซนอ่ะไม่ทันละ
กดเอ้า
เชิญขึ้นเรือแล้วนะครับไม่ทัน ไม่ทันเลย ทีนี้อยู่กันอ๋อแม่อยู่กับหนูทันใช่ป่ะทันนี่ แล้วก็ตั้งตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนั่งก่อน
แม่นั่ง
นั่งเฉยๆนะ
อืม
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอเค
อุ้ยอุ้ย
ได้ชมวิวสักทีเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหเรือใครเนี่ยเรือใครเนี่ย
เรือไม่เดิน
โอ้เรือยอชต์ซะด้วย
เรือไม่เดิน
แม่ก็ยิงได้เหมือนกันใช่ไหมแกน
เรือไม่เดินใช่แม่ยิงได้ เรือไม่เดิน
โอ้ย
อ่ะเรือเดินแล้ว ก็ว่าอยู่เรือไม่เดินที่แท้อยู่ผิดฝั่ง
อือ
เย่ได้นั่งชมวิวกับเขาแล้ว
โอ้ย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 
มันมืดเนาะมองไม่ค่อยเห็นปลาฉลามเลย
ทำไมเรือมันขยับเองเนี่ย เรือหมุนเอง
ออแกนอยู่ไหนเนาะเจอ เอฟ ซี ออแกนแล้วค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
เย้
เรียบร้อย
ประสบความสำเร็จเอ้ยสกิลสกิล
เอ้ย
อ้าเรียบร้อย ไวมาก เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ปลาฉลามดุมาก
เอออือ
ไปแบบเทพเจ้ากันดีกว่าต่อไป
อ้าวน้องมาวินกินพี่เฉย
กินพี่เฉย
ฮะ
พี่เซนพิมพ์ว่าอ้าวน้องมาวินกินบินไปกินพี่เฉย
น้องมาวิน
กินหมดแหละไม่ไม่สนว่า เอฟ ซี ออแกนหรือว่านักเกียวหรือว่าออแกนอะเอาหมดเลย
เป็นน้องออแกนลูกกินนักกิว
อุ้ยอืมอยู่ไหนเนาะมีหลายคนเลยอะมีหลายคนแต่ทำไมไม่เจอ
ถึงน้องแบทแมนเลยอะถ้าแบทแมนอยู่ก็จะกินแบทแมนก่อน
แมปแมป แมปต่อไปขอเทพเจ้านะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> อยากเล่น
ถ้าถ้าแบทแมนอยู่ก็จะเรียงใหม่เป็น เอฟ ซี ออแกนแล้วก็แบทแมนแล้วก็ออแกนแล้วก็นักเกลเฮ้ยเหมือนเจอเรือใครเนียนๆอยู่ตรงนั้นออแกนอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ออแกนอยู่ไหนฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ยังอยู่
ออแกนอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้หรือไม่บอก
นี่ไง
ไข่เนาะเออเรียบร้อย
ไปเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
พี่มาวิน อ่ะ แกนบอกลาเลย
งั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย